ดังนั้นนะครับ มาดูเรื่องการคำนวณสนามไฟฟ้าจากแผ่น ประจุต่อ ดังนั้นนะ สนามไฟฟ้าสุทธิจะมีเฉพาะองค์ประกอบตามแนวแกน Z เท่านั้น นะฮะ ทีนี้จากรูปจะเห็นว่าถ้าเรานิยามมุมซีตา มุมตรงนี้คือมุมซีตา นะครับ มุมตรงนี้คือมุมซีตา ตรงนี้คือมุม ซีตา นะครับ องค์ประกอบตามแนวแกน Z ของสนามไฟฟ้าก็จะเขียนอยู่ในรูปของ ดี อี sin ซีตา นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถจะคำนวณสนามไฟฟ้าสุทธิได้โดยการหาค่าอินทิเกรตตามสมการนี้ นะฮะ ซึ่ง ตอนนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในการคำนวณละ ทีนี้สมมติว่าเราถ้าเราแทนค่า ดี อี เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น อินทิเกรต นะครับ ดี อี ก็คือถ้ากลับไปดูสูตรเมื่อกี้นี้นะครับ ตัวนี้คือ ดี อี เท่ากับ <coughs> สอง เค ซิกมา ดี เอ็กซ์ ส่วน R เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าตรงนี้เป็น สอง เค ซิกมา ดี เอ็กซ์ ส่วน R เสร็จแล้วก็คูณด้วยเทอม sin theta นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ตัวแปรของเราเนี่ยมันมีตัวแปรสอง สองชนิดอยู่ด้วยกันก็คือ มีตัว x นะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรตำแหน่งและซีตาซึ่งเป็นตัวแปรมุมนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาทางที่จะเขียนความสัมพันธ์ของตัวแปรทั้งสองตัวนี้ นะเพื่อให้เหลือเป็นตัวแปรชนิดเดียวนะครับ ในที่นี้ เรานิยามค่า x นะครับว่าเป็นระยะตามแนวแกน x ไปยังเส้นประจุ ส่วนย่อยนะครับที่เราจะใช้ ที่เราจะคำนวณหาสนามไฟฟ้าส่วนย่อย นะครับ ในขณะที่มุมซีตาก็นิยามตามรูป นะ ซึ่งเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ระหว่าง x กับซีตาได้อย่างนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราเขียนรูปออกมานะครับ ก็จะเห็นว่า สมมุติว่า จุด P ของเรา นะ โอเค สมมติว่าจุด P ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อลงมาบนแผ่นระนาบนะอันนี้ดูจากด้านข้างเข้าไป จุด O ของเราก็จะอยู่ที่นี่ แล้วถ้าเส้นที่เราสนใจที่เรากำลังจะคำนวณค่า ดี อี เนี่ยอยู่ที่ระยะ x นะครับ แล้ว เรานิยามมุมเซตา ว่า นะ เรานิยามมุมเซตาเป็นมุมนี้ ใช่ไหมครับ นิยามมุมเซตาตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะเห็นว่า ตาถ้า ตามนิยามของมุมเซตาแบบนี้เนี่ย นะฮะ เราก็จะได้ว่า มุมตรงนี้ เป็นมุมซีตาด้วย นะครับ เมื่อมุมตรงนี้เป็นมุมซีตา เราจะได้ความสัมพันธ์ระหว่าง x กับซีตา นะครับ ออกมาตามสมการแบบนี้ นะ x เท่ากับลบ r นะครับ r คือ ระยะ r คือระยะจาก ระนาบ นะครับ ขึ้นไปจนถึงจุด P ตัวนี้คือ r นะ จากรูปนี้จะเห็นนะครับว่า แทนซีตา มีค่าเท่ากับ r ส่วน x นะครับแทนซีตามีค่าเท่ากับ r ส่วน x แต่ว่ามันมีประเด็นเรื่อง เครื่องหมายอยู่นิดนึง นะ จริงๆแล้วเราต้องต้องนิยามซีตาใหม่ นิดนึงนะครับจริงๆซีตาตรงนี้เนี่ย ไม่ถูกต้องซะทีเดียวเพราะฉะนั้นผมขอนิยามซีตา ใหม่นิดนึงก็คือ จริงๆแล้วมุมซีตาเราจะต้องนิยาม นะ ตามนี้ ตรงนี้คือมุม ซีตา นะครับ แล้วก็ ตรงนี้คือมุม ซีตาก็คือ เวลาเราเราวัดเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่ เส้นประจุของเราอยู่ที่ระยะ ลบ x นะฮะ สมมติว่าอยู่ที่ระยะลบ x ตรงนี้ นะครับแล้ว นิยามมุมซีตา นะฮะ คือมุมตรงนี้ นะครับคือมุมซีตาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อ อ ตอนที่ เส้นประจุของเราอยู่ฝั่งนี้เนี่ยนะมุมซีตาก็จะมีค่าน้อยกว่าพายส่วนสอง ในขณะที่ตอนที่มาอยู่ฝั่งนี้เนี่ยมุมซีตาก็จะมีค่า มากกว่าพายส่วนสอง นะครับ จริงๆวิธีนิยามมุมอันนี้ก็มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่า ผม ตามในหนังสือนะ โอเค พอเรา ดูมุมซีต้าตามนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีประเด็นเรื่องเครื่องหมายนิดนึง ก็คือจริงๆแล้วตรงนี้เราจะต้องใส่เครื่องหมายลบเข้าไปด้วย นะครับก็คือลบ แทนซีต้าเท่ากับ r ส่วน x ใช่ไหม จะเห็นว่าเราจำเป็นจะต้องใส่เครื่องหมายเพราะอะไรครับ เพราะว่า ตอนที่ x มีค่าเป็นลบ นะ ก็คือบริเวณนี้ x มีค่าเป็นลบ มุมซีต้ามีค่าน้อยกว่าพายส่วนสอง และมุมซีต้าแทนซีต้าที่มีค่าน้อยกว่าพายส่วนสอง จะมีค่าเป็นบวก ใช่ไหมครับ ก็คือ ที่บริเวณนี้ นะครับที่บริเวณด้านนี้ ซีต้า นะที่บริเวณด้านนี้เนี่ยคือมุมซีต้ามีค่า น้อยกว่า พาย ส่วนสองเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า แทน ซีต้า มีค่ามากกว่าศูนย์ นะครับ ทีนี้เมื่อแทนซีต้ามีค่ามากกว่าศูนย์แต่ค่า x ของเรามีค่าติดลบ เราจึงต้องใส่เครื่องหมายลบไปหน้าตัวแทน นะครับ ในทำนองเดียวกันทางฝั่งขวา นะ ตัวนี้ จะเห็นว่า ซีตา มีค่ามากกว่า พายส่วนสอง เพราะฉะนั้น แทนซีตา จะมีค่าน้อยกว่าศูนย์แต่ x เป็นบวกทางด้านขวา ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อแทนซีตามีค่าน้อยกว่าศูนย์ มาเจอเครื่องหมายลบก็เลยกลายเป็นบวกเราก็เลยจำเป็นจะต้อง ใส่เครื่องหมายเข้าไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์ตรงนี้ เราก็จัดโพสต์ใหม่นะครับ x มีค่าเท่ากับลบ r ส่วนแทนซีตาหรือ x มีค่าเท่ากับ r cos หรือ cotan ซีตา dx ก็จะมีค่าเท่ากับ r cosecant กำลังสองซีตา d ซีตา นะฮะและ r ใหญ่ นะครับ r ใหญ่ก็คือระยะตรงนี้ นะครับ ก็คือระยะ จาก เส้นประจุไปจนถึงจุด P นะครับมีค่าเท่ากับ r cosecant theta นะครับ ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ทางตรีโกณมิตินะครับขออนุญาตที่จะยกมาใช้เลยนะในรายละเอียดสามารถจะไป ดูได้จากเอกลักษณ์ทางตรีโกณมิติทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราได้ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร x กับตัวแปร ซีตาแล้วนะก็คือ x มีค่าเท่ากับลบ r cos ซีตาแล้วก็ dx มีค่าเท่ากับ r cosecant กำลังสองซีตา d ซีตา นอกจากนี้เรายังได้ r ใหญ่มีค่าเท่ากับ r เล็ก r cosecant ซีตานะครับ แทนค่าทั้งหมดนี้ ลงไปในสมการของ สนามไฟฟ้า นะครับ เราก็จะได้สมการของสนามไฟฟ้าเป็นแบบนี้ นะครับ ในการ integrate เราจะ integrate จากซีตาเท่ากับศูนย์ถึงซีตาเท่ากับพาย นะ เพราะว่าจะเห็นว่า โดยจากนิยามของของมุมซีตาที่เรา นิยามตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเห็นว่า เรานิยามมุมซีตา สมมติจุด P อยู่นี่ นะครับ จุด O อยู่นี่ เรานิยามมุมซีตาตรงนี้ จะเห็นว่ายิ่ง จุด ตำแหน่งของแผ่น ประจุเนี่ยนะครับยิ่งห่างออกไปเท่าไหร่ นะ มุมซีตาฝั่งนี้ก็จะยิ่ง มีค่าน้อยลง เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งห่างไปมากๆเลย มุมซีตาก็จะยิ่งมีค่าน้อยลง เพราะฉะนั้นเมื่อ x มีค่าเข้าใกล้ลบ infinite มุมซีตาก็จะมีค่าเป็นศูนย์ ใช่ไหมครับก็คือลิมิตล่าง ส่วนในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่า x มีค่าไปทางบวก ก็จะเห็นว่ามุมซีตาก็จะยิ่งมีค่าเข้าใกล้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เข้าไปเรื่อยๆหรือพายเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนพอในลิมิตที่ x เข้าใกล้บวก infinite เราจึงบอกว่ามุมซีตามีค่าเท่ากับพายหรือหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ แทนค่าเข้าไป integrate ตรงนี้ขออนุญาตนะยกผลมาเลยนะครับเราสามารถจะไปแทนค่าตรงนี้ได้ง่ายๆจริงๆตัวนี้ก็ชัดเจนนะครับก็คือ โคซีแคนตัวนี้ตัดกัน ส่วนโคซีแคนมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนไซน์เพราะฉะนั้นโคซีแคนที่เหลือก็จะตัดกับไซน์ นะครับตัดกับค่าไซน์ ไป ก็จะเหลือเฉพาะ อ๋อแล้วก็ r ตัวนี้กับ r ตัวนี้ก็ตัดกันมันก็เหลือเฉพาะ d theta integrate d theta ก็ได้ มาจากศูนย์ถึงพายก็ได้ค่าพายเทอมนี้นะครับแทนค่าเข้ามาปุ๊บก็เป็นสองพาย k ซิกมา นะครับ k มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่พาย epsilon ศูนย์ ก็เลยกลายเป็นซิกมาส่วนสอง epsilon ศูนย์คือคำตอบ ของสนามไฟฟ้า นะครับที่เกิดขึ้นจาก ประจุกระจายตัวเป็นแผ่น นะครับ